กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สู่คู่สู่คน กลับมาพบมาพ้อกับ Chansouk สาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิม แล้วมื้อนี้ Chansouk จะพาพี่พาน้องมากินพันปลาหรือว่าพันเมี่ยงปลานั่นเองเนาะ แล้วมื้อนี้ Chansouk ก็ได้พันเมี่ยงปลานิลเนาะ ก็จะมีหลายอย่างเนาะ ก็จะมีผัก มีผักสำหรับพันเนาะ ผักนี่งามหลายพี่น้อง และที่สำคัญขาดบ่ได้เนาะ เวลาพันปลา พันเมี่ยงปลาจะต้องมีผักนางเลิศเนาะ ผักนางเลิศงามงามพี่น้อง อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน แล้วก็จะมีน้ำแจ่วเนาะ น้ำแจ่วนี่ก็ Chansouk เฮ็ดเอง เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้อง แล้วก็จะมีปลานิลเนาะ กินผู้เดียวจะหมดบ่นี่ แล้วก็จะมีอ่าหัวข่าหัวสิงไคมีมะเขือ มีข้าวปุ้น เขียบหมู มีผักกำอ่ามีผักกับต่างๆเนาะ เอามามาลงมือมากินนำกันเลยเนาะบ่เว้าหลายยายห่าง <laughs> มาเด้อพี่น้องสู่คู่สู่คน พันปลานี่ก็จะต้องคำใหญ่เนาะพี่น้อง เพราะว่าหลายผักว่าซั่นซะ ก็จะมีเขียบหมู แคบหมูกรอบๆก็จะมีหลายอย่าง หัวข่าหัวสิงไคมะเขือ เขียบหมูหมากเล่น เล่นอืมผักชีหอมป้อม หอมลาบ ปุ้นแซ่บแฮงแซ่บแฮงมาเด้อ มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนมากินนำกัน แซ่บสมอยาก อยากมาหลายมื้อละอืมมะเขืออ่อนๆพี่น้อง แซ่บแฮง
พันเมี่ยงเนี่ยเขาบ่มีผักนางเลิศก็บ่แซ่บพี่น้อง ใส่ผักนางเลิศแซ่บ พอดีเมื่อวานนี้ไป ห้านก็เลยได้ อืม น้ำแจ่วแซ่บแซ่บพี่น้อง น้ำแจ่วน้ำปลาแดก ถ้าใส่หมดทุกอย่างเนาะก็จะคำใหญ่ คำหนึ่งใส่พอดีตาดูนออกมา พันป่าหลายผัก อืม สำคัญละแม่นน้ำแจ่ว ถ้าน้ำแจ่วแซ่บแล้วแม่นแซ่บพันป่า แจ่วน้ำปลาแดก โอ้หลายคำเติบละแซ่บแฮงธรรมดากินพันปลาจะต้องกินหลายคนพี่น้องว่ากินคนเดียวก็กินบ่หมด กินหลายคนก่อนแซ่บอืมหอมซ้อนจะหอมป้อมหอมขนาดว่า <laughs> ลืมใส่ข้าวปุ้น อืมมีไข่มันนำไข่ปลา อืม พื้นท้องมันเปิ้นท้องมัน แซ่บ อืม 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 พันปลาก็แซ่บ อากาศก็เป็นใจ
แซ่บแฮงทุกคน และก็เนาะหอมป้อมหอมป้อมงามงาม และก็ผักนางเลิศเนาะ แล้วก็มื้อนี้พันป่ารู้สึกว่าจะแซ่บเป็นพิเศษเนาะ แล้วก็แซ่บที่สุดนี่แม่นน้ำแจ่วเนาะ น้ำแจ่วนี่เข้มข้นแซ่บหลาย และเนาะซาเนาะสั้นสำหรับฮ้อนี่ Chansouk สิขอลาพี่และน้องไปก่อน ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้คู่สู้คนจงมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับมื้อนี้ Chansouk ขอลาไปก่อน แล้วพบพ้อกันใหม่ในเทื่อหน้า สำหรับเทื่อนี้สำบายดี
ขอขอบใจหลาย ๆ ที่ติดตามรับเบิ่งรับชม